โอ้พ่นแลกเกอร์ไปสวยมากเลยครับเป็นม่วงแบบว่า ม่วงเข้มอ่ะ ตอนแรกอาจจะเป็นม่วงอ่อนๆเนาะแต่ตอนนี้มันจะเป็นม่วงเข้มแล้ว ออกกล้องยิ่งสวยครับโอ้โห แจ๋วเลย โอ้ถ้ารถเตี้ยๆแบบรถกระบะแจ๋วเลย แต่เนี่ยคงไม่เตี้ยแล้วเพราะว่าแหนบอัดแหนบสองชั้นอ่ะ ก็ไม่เตี้ยแต่มันก็ไม่สูงอ่ะมันกำลังพอดี เดี๋ยวช่างสีกำลังเพ้นสีฝาท้ายมันอยู่ครับนน ฝาท้ายแล้วก็ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงเท่นะคันนี้เดี๋ยวพาไปดูครับ ช่างเย็นช่างเย็นไม่ใช่ไม่ใช่วาง
<laughs> นี่แหละแต่ก่อนทำอะไรกิน
ฮะ โอ้ นี่ครับ ฝากระโปรง เดี๋ยวนี่ พ่นสีม่วงอ่ะพ่นจนเตลิดจน แคมจนได้สีม่วงอ่ะแคมอ่ะ เดี๋ยวเอาไปติด สีอะไรมันแคมมันจะได้เป็นสีนั้นแหละ <laughs> อ่ะนี่ครับโอ้แต่ยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์ครับเดี๋ยวพ่น ข้างหน้าจะมีเขียวด้วย เท่ๆเท่ๆ นี่ครับ ไม่รู้จะเขียนอะไรได้ พวกช่างเนี่ย คันนี้ก็ทำเป็นรูปปราสาทให้ ที่ข้างบนนั่นเนี่ยฝาบนนั่นเนี่ยฝาท้ายบนอ่ะ แจ๋วแจ๋วเท่ดี จะเอาสีอะไรสีเขียวเหรอ เอาสีเขียวข้างหนึ่งสีน้ำม่วงข้างหนึ่งอ่ะ
ก็ถึงไม่ได้ไม่ได้ถึงไม่ได้ ก็เลยว่า ก็ถึง สองรอบ
นี่จะมี เขียวผสมอ่ะ นี่ ดุมมันแล้วก็เอาเขียวนี่ กลางก็จะมีม่วงเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อน ผสมกัน เดี๋ยวพื้นจะพ่นสีดำครับ ทำลายเลยทำลายเลย แล้ว ต้องเขียนอะไรกัน ตัวนี้เขียนอะไร
เขียนชื่อเจ้าของเขาไม่รู้ชื่ออะไร
จะเขียนเลยใช่ไหมไม่ต้องแปะสติกเกอร์
ยังเราแปะสติ๊กเกอร์
เฮ้ยเขียนเลย มันเมียนเล็กเอามาเขียนเลย
เขียนเลยก็ได้
เอาไอ้เมจิกปากกาไอ้ อันเล็กอะใส่สีแล้วก็พ่นเขียนเลยครับ เท่ๆดี นี่แหละสีที่ อู่ใช้ครับอยู่ตรงนี้แหละ จะมีพวกสี บิ๊กเบนกับสกอตวาเลนครับผม เป็นสีพ่นรถยนต์อะ ไอ้กระปุกเล็กอะจะเป็นแม่สีครับกระปุกใหญ่ก็จะเป็นสี สีเขาเรียกว่าสีอะไรอะ มันเป็นสีขาวอะ เป็นสีขาวแล้วก็เอาแม่สีหยดใส่หยดใส่อะถ้าเราต้องการสีอะไรก็เอาแม่สีมาผสมกันเอาอะ ก็คือ สีตามใจ ตามใจลูกค้า ลูกค้าบอกสีม่วงเราก็จะผสมเป็นสีม่วงครับ เอ้าประมาณนี้ครับ สำหรับคันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอเคสวัสดีครับ